สวัสดีครับ วันนี้วูดดี้จะพามาส่อนปลาน้อยครับ กับพรานออฟ ออฟทอซิ่ง ตอนนี้กำลังทำอุปกรณ์อยู่ครับ จักจะเรียกส่อนหรืออะไรก็ไม่รู้นี่ มันจะอยู่ไหม คือมันรูโจงโปงไว้น่ะ
ใช่ ตัวเขา
ดูว่าครับนี่
ภาษาอะไร โจงโปง
โจงโปง ภาษาโคราช ดูนะ ดูนะ เอาตัวที่อยู่เลยเนาะ โอเค เดี๋ยวอุปกรณ์ไป เดี๋ยวผมพาดูหมายครับ เป็นฝายน้ำล้น ฝายน้ำล้น เนี่ย นี่หมู่ผมจะลงไปส่อนตรงนี้ครับนี่ มาดูจะมีตัวไหม แต่ว่าตอนเวลาน้ำล้นแต่ละปีแต่ละปีก็มีแบบชาวบ้านเข้ามาหว่านแหอยู่ข้างล่าง เขาได้ปลาขาวน้อย ปลาเขม่า ปลาอะไรต่างๆ เลย ก็พอหาอยู่ครับ ก็เลยพากัน ฝนตกหลายวัน ว่างงานครับ ผู้ชม พากันมาหาหว่าน หาลองดูครับว่าจะได้ตัวไหม ไปรอชมตอนส่อนเลยครับ ตอนนี้ให้พรานออฟทำอุปกรณ์ไว้ก่อน ตอนนี้ก็ผ่านชั่วโมงนึงแล้ว เขายังทำไม่เสร็จเลยนี่ มัวแต่ฝอย เอา โอเคครับ ไปหน่อย
โอ้โห เป็นไงวะ กินเลยไอ้เหี้ย เอา เรากินแบบนี้แหละ กินแบบนี้แหละไอ้เหี้ย แขนขา นี่ผมนี่เดี๋ยวผมจะมีนี่ครับ กินก็ไม่เห็นเป็นไร
โยนขึ้นมา
ตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับ ปลามันเชิงบางแล้วครับน้อง ได้แค่นี้ เดี๋ยวรอให้น้ำลดนานๆ ละตื่นคนเดี๋ยวมาลากใหม่ครับ ดูผลงานครับ ก็พอได้อยู่นี่ เห็นไหมนี่ ปลาเขม่า บ้านผมเรียกปลาเขม่าครับ ดู เต็มเลย เอานายเก็บเร็วๆ เก็บเร็วๆ